เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 วิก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 
เจ้าบิ๊กอุบล
เออเออเออ
ควายงามนะครับควายงามสามล้านบาท
หาล่าง
ค่าตัวสามล้านบาท แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
เอาจะล่างให้เบิ่งทั้งคุณมันคอยจับไปให้
สามล้านบ่ได้ขายดอกอ้าย
สามล้าน
เพิ่นบ่ว่าเพิ่นบ่ว่า
เจ้าของฟาร์มแบบว่าไม่ได้ยินนะครับ <laughs>
ไอ้กดอย่างเดียวอยู่วิกอยู่ ไอ้สาจะสูงหลายเป็นไหนจะเบิ่ง
โอ้ยมันสูงกว่าข่อยตัวนี้
ว้าย
สูงร้อยหกสิบหกแล้วอ้าย
พูนข่อยสูงร้อยหกสิบ
จะมาเบิ่งจะเบิ่งใกล้ๆที่มันใหญ่บ่จะมาเบิ่ง
ห้าหนึ่ง
นาวีกเนาะเบิ่ง
โอ้
โอ้ย
คือหูแท้เนาะ
โอ้ย
เจ้าบิ๊กอุบลนี่
มันสันก็สิประกวดได้จังไดเจ้า
หูอีหลีวะ
ปฏิล่างให้เจ้าขึ้นขี่ที่
โอ้ย ข่อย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 บ่ขี่เด้ <laughs>
ย่านบ่
มันมันสิเอาบ่อยู่ที่พอเวลามันสิพายางอะนะ
เออ
ถ้าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่นี่มันเอาบ่อยู่อะนะ
แม่น ครับ เพิ่นกำลังล้างเนื้อล้างตัวให้เจ้าบิ๊กอุบล
บ่บ่บ่อยู่
โอ้งามคัก สมราคา
มันบ่ได้ยินแล้วเขาให้ ได้ได้จักถ้วยแล้วนี่
สองถ้วยกับสามเกียรติบัตรนี่แหละพ่อ ได้งานศาสตร์
เบิ่งจะสาดกับเบิ่ง
หึ สันคอบักใหญ่
นี่มันยังบ่ทันใหญ่เต็มที่เลยจักเดือนก่อนนี่ปี
หน้างาม
สองปีสิบเดือนพ่อ
สองปี สองปีสิบแล้วเนาะ
จ้ะ
ข้างหลังมันมี ทางออก
พอมาโทรหาลูกล่วงหน้าเด้ว่าสิมา